เป็นจั่งใดแหน่น้อทุกคน จำเราได้บ่ <laughs> เราที่ตกงาน ตกงานมาเกือบเดือนหรือว่าเป็นเดือนเนาะ หางานไปลองลองลอง ตอนนี้เราได้งานแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าได้งานอยู่ไสเนาะ แรกแรกเราก็คิดว่าเราจะอยู่บ่ได้ดอก เราแบบบ่เปิดใจเนาะ เราแบบ อือ รู้สึกว่ามันกดดันเกินไปเนาะ แต่เราก็อยู่มาได้สามเดือนแล้ว อาจจะเป็นช่วงเฮ็ดงานแหน่จักหน่อยเลยบ่ได้ลงคลิปอิหยังแบบนี้เนาะ เราอยากขอบคุณทุกคนที่แนะนำเราไปตรงนั้นตรงนี้เนาะ เราก็ไปอยู่แต่ว่าบางหม้องเขาก็บ่เอิ้น บางหม้องเขาก็เอิ้น แต่เราไปแล้วเราก็แบบบ่ผ่านอิหยังจั่งซี้ เราอยากเว้าเรื่องตลกสู่ทุกคนฟังเนาะ เราได้งานบริษัทนี้แล้วแม่นบ่ งานทุกหม้องทุกที่ที่แบบว่าเราไปสมัครไว้ โทรมาเบิดซุหม้อง เราก็เลยเลือกบ่ถูกแต่โรงงานนี้เป็นโรงงานที่แบบทุกคนอยากเข้า เราก็เลยลองเบิ่ง ทุกคนเชื่อบ่ เราอยากออกตั้งแต่อาทิตย์แรก เรารู้สึกว่ามันกดดันแล้วก็อยู่กับสังคมอิหยังแบบนั้นยากยาก เราเลยบอกเจ้าของว่าลองเปิดใจเบิ่ง เปิดใจเบิ่งจักหน่อย แล้วอยากให้คนรอบข้างเราให้กำลังใจเรา บ่ต้องบอกว่าออกเลยหางานใหม่อิหยังแบบนี้ เราบ่อยากให้เว้าแบบนั้น เราก็ขอบคุณทุกคนรอบข้างที่ให้กำลังใจ และก็บอกเราอดทนมาถึงซุมื้อนี้ เฮ็ดมาสามเดือนก็เริ่มรักมันแล้วเนาะ